ขอพาทุกคนกลับเข้ามา สู่เสียงที่ดังที่สุด เสียง ที่ก้องอยู่ในหูของเรา แต่บางครั้งเราไม่เคยได้ยิน นั่นคือเสียงภายใน เสียงกระซิบ ที่ดังที่สุด วันนี้เราจะตัดเสียงทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้าง ตัดเสียงผู้คนเพื่อนรอบกาย เสียงที่ทำให้เรารู้สึกเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง กลับมามีความสุขในแบบที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริงเราไม่จำเป็นต้องตามใคร เราจะมีความสุข และเราจะเป็นตัวเอง โดยไม่ต้องทำเพื่อใคร ขอให้ได้มีช่วงเวลาสักครั้งหนึ่ง ที่เราได้ทำ เพื่อตัวเอง ที่เราได้ทำตามหัวใจของตัวเอง ขอเชิญทุกคนกลับเข้ามามีช่วงเวลา ให้ได้ยินเสียงภายใน หายใจเข้าลึกผ่อนคลาย หายใจออกสบาย หายใจเข้าสบาย หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าออกที่ปลายจมูก ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทิ้งและวางไว้ก่อนในความคิดทั้งหลาย เราจะวางทุกสิ่งทุกอย่าง วางความกังวลใจ วางอนาคต วางไว้ก่อน แล้วกลับมาอยู่ที่แค่ ลมหายใจ อยู่กับลมหายใจในภายใน แล้วกลับเข้ามา กลับเข้ามานึกถึงหัวใจของเรา ในที่ผ่านมาในชีวิตของเรานั้น เราทำตามคนอื่นมามากมาย เราทำตามพ่อแม่ เราทำตามเสียงของผู้คนรอบข้าง ทำสิ่งหนึ่งเพื่อต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข จนหลายๆครั้งเราก็ลืมว่า แท้จริงแล้วอะไรคือความสุขที่แท้จริง เราลืมไปว่าอะไรคือ สิ่งที่เราต้องการ อะไรคือความฝัน อะไรคือเป้าหมาย เราได้ลืมไปหมดแล้ว วันนี้ขอพาทุกคนกลับเข้ามา ฟังเสียงภายในพร้อมกับคลื่นของความรักที่สั่นสะเทือน ขอให้ความรัก จงโอบกอดทุกคน จงโอบกอดเด็กน้อยภายใน จงโอบกอดหัวใจดวงนี้ให้กลับมามีความสุขได้อีกครั้ง กลับมาที่ภายใน กลับมาที่เสียงภายใน กลับมาที่การเป็นตัวของตัวเอง นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วค่ำคืนนี้เราจะนึกว่าอะไรคือ ความฝันอันสูงสุด อะไรคือความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกๆคน ได้พบรักแท้ที่เกิดในภายใน ขอให้ทุกๆคน ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ที่ดังที่สุด ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณหัวใจดวงนี้ ขอบคุณในความเข้มแข็ง ขอบคุณในความอ่อนโยน แม้กระทั่งขอบคุณช่วงเวลาที่เรามีหยดน้ำตา ช่วงเวลาที่เราท้อแท้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรา ที่เคยเป็นเรา แต่ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะกลับมา มีความสุขจากภายใน เราจะกลับมามีรอยยิ้มที่สดใสและเบิกบาน กลับเข้ามาในภายใน กลับเข้ามาเป็นเด็กน้อยที่สดใส ฉันเคยยิ้มกว้างได้เมื่อครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็ก ฉันเคยหัวเราะเสียงดังเมื่อครั้งหนึ่งที่ฉันเป็นเด็ก ฉันสามารถยิ้มกว้าง แค่ได้กินขนมที่อร่อย ฉันสามารถยิ้มกว้าง แค่ได้เห็นผีเสื้อที่โบยบิน และมองท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ โลกนี้ช่างน่าอัศจรรย์มีแต่ความงดงาม ต้นไม้ดอกไม้ทุ่งหญ้า ชีวิตนี้ช่างน่าอัศจรรย์ ฉันลงมาเพื่อสิ่งใดเล่า ฉันลงมาเพื่อที่จะมีความสุข ฉันลงมาเพื่อที่จะแบ่งปันความสุขและความรัก เมื่อฉันจดจำตัวเองได้แล้ว ต่อจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะกลับมาเป็นตัวตนที่มีความสุขอย่างที่สุด ฉันจะหัวเราะได้เช่นเคย ฉันจะสดใสได้เช่นเคย เพราะนี่แหละคือตัวฉัน ตัวตนอันเปี่ยมรัก และตัวตนที่เปี่ยมสุข ฉันจะกลับมาฟังเสียงภายในที่ดังที่สุด และต่อจากนี้ล่ะ เสียงภายในจะนำพาฉัน ไปสู่ชีวิตที่มหัศจรรย์ที่รอคอย ฉันพร้อมแล้วสำหรับชีวิตใหม่ ฉันพร้อมแล้ว